สมัยก่อนนี่เขาเรียกพี่ว่าบอยเดอะเนิร์สจูเกอร์เดอะเนิร์สจูเกอร์
โอ้ my god ทำไมเขา
พร้อมซ่อมเครื่องนี้
ซ่อมครับซ่อมครับ
เฮ้ย เดอะเนิร์ส
เฮ้ย Nurse โอ้โหสบายเลยอันนี้ยังบิงโคตรง่ายเลย
เลิกแพ้ด่านนี้
อุ้ยเขามาเครื่องสวยว่ะ
เจอใคร
เจอพี่ มันเจอพี่
พี่กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมพี่บอย
พี่บอยขอนานๆครับพี่
ได้เลย
สวยครับพี่บอยสวยครับ
พี่บอยพี่บอยแสดงให้เห็นแบบว่าตำนานมันมีเป็นเป็นจริง ให้เขารู้จักหน่อย Boysick Channel อ่ะ
สวย
พี่กลัว
ลูกศิษย์มาการหน่อยพี่บอย
กลัวเห็นเพื่อนมา รอบๆเลย เห็นสามไม้นั่นน่ะ
สวย
สวยครับพี่บอย
ขอพี่บอยซิก
สวยครับ
สวย
สวยครับ
สวยพี่ได้ไม้หมดยังเนี่ยพี่บอย
พี่ยังไม่ได้ใช้ไม้สักอันเลยวะ
ทำไมไม่ซ่อมละเจ๊ทำเรื่องอะไร พี่บอยได้ไม้หมดแล้วเหรอ อยู่รถเคนน้องมารถเคนเป็นน้องแพ้รถเคน
สวย
เอาว่ะพี่บอยห้า
ปั่นไปน้องๆปั่นไป
เย็ดแค่ นี่มันเนื้อไก่นี่นะ
เฮ้ย เนิร์ดเลือดท่วมมาเลย
ปั่นไปน้องๆปั่นไป
เอาเรื่องพี่บอยอ่ะ
เฮ้ยนี่พี่กำลังจะแจ้งเกิดนะเนี่ยพี่รู้ป่ะถ้าแบบนี้พี่จุกห้าเครื่องน้องๆจะไปติดตามอีกเยอะเลยอ่ะพี่จะ comeback พี่บอย พี่บอยอดทนนะ
โอ้พี่สุดจริงครับ พี่บอยสองเครื่องแล้วพี่
เย็ดแค่อีกหนึ่งเครื่อง
เดี๋ยวผมรีบซ่อมให้เป็นพี่บอยห้าเครื่องแล้วกัน
เย็ดแค่พี่บอยยังจุกอยู่พี่บอย
ปั่นไปปั่นไปน้อง
พี่บอย
ผู้เล่นพรสวรรค์สัสบอกเลยคนเนี้ย
เย็ดแค่
โอ้โหคือเกิดมาก็แบบเก่งเลยอ่ะหาตัวยากเนี่ย
ขนาดไม่ค่อยเล่น
ๆอ้า
กดลนนั่นเนี่ยเอ้ยเอาเว้ย
โอ้ ย วิที่ผมนึกว่าตำนานเขาเซลเซลกันเล่นที่เขามีจริงเหรอวะเนี่ย
เก่งจริง
ตำนานมีอยู่จริงบอกเลย
โอ้ my god
คือจะบอกว่าโอ้โหคือเราแซวมากอะพี่บอยต้องแบบให้มาตีหน่อย รอกลัวเขาออกเป็นการ
บอย
ปั่นไปปั่นไป
แบบเลี้ยงน้ำใจฆาตกรไว้เออเอาเรื่องเออ
โอ้
โอ้ย
ย ปากพัง
ครับพี่บอย
เฮ้ยมันมันไม่เล่นกับพี่แล้วว่ะ ไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเนี่ย
โอ้โหเจพี่บอยจุกนานมากเลยนะพี่บอยจุกนานมาก
ไม่ไหว
จุก
แม่งโหด
นะ
จนแบบฆาตกรเหนื่อย
มาก มันโหดสัสๆในตัวเนี้ย แม่ง
<laughs>
โอ้ยเอ้ยมึงบิงเฮียติดตะโขบปะเนี่ย
นี่คือฆาตกรบอกพี่บอยจุกเก่งเหรอ
เฮ้ยแล้วทำไมมันมาไล่พี่อีกแล้วอ่ะ
เอ้าพี่บอยจุกต่อพี่บอยจุกต่อเลยครับพี่
พี่บอย เออ
ผมซ่อมเครื่องเดิมครับพี่บอยจุกต่อเลยครับ
ไม่ไหว
มันมาตามพี่อีกแล้ว
ไม่ไหวครับ สวยครับพี่
มึง
บัฟ
บอย
ยังปั่นกันไม่เสร็จอีกเหรอ
กำลังปั่นครับพี่
อยากครับมันมัน
พี่
บอย
มันพังเครื่องสองสามทีติดแล้วเครื่องเนี้ย
บอยเข้ามาแล้วค่ะพี่บอย
สวยครับพี่บอย
อุ้ยเขาโหดมาก
โอ้พี่บอยโหดสุดโหดจริง
เขาผมมากครับโอ้
โอ้พี่บอยเอาเรื่อง
ย ผมโดนแล้วครับพี่บอย
ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่
สวยครับพี่สวยครับพี่
โอ้ยพี่บอยจุกได้ยังไงวะเนี่ยเป็นคนแม่นเลยโอ้
โหเออจริง
my god โอ้ my god พี่บอยเป็นโคตรเก่งเลยเนิร์ดมันโหดมากเหมือนกันนะเนี่ย
สวยครับพี่บอยสวยครับ
พี่บอยช่วยผมด้วยผมผมสู้ไม่ไหวพี่บอย
สวยครับพี่บอย
พี่บอยช่วยผมด้วยผมสู้เขาไม่ไหวพี่บอยครับ
พี่อยู่บ้านใหญ่พี่อยู่บ้านใหญ่
พี่บอยผมเห็นพี่อยู่รถเคนพี่บ้านใหญ่อะไรของพี่วะ
<laughs>
<laughs>
อ๋อพี่บอยครับผมสู้ไม่ไหวจ้ริงๆ
โอ้โหปาเต
เนื้อมันโหดมากเลยอ่ะ
พี่บอยคือถ้าพี่บอยปล่อยให้เด็กมันไปวิ่งจู๊กเนี่ยมันมั่นเราก็จะตายกันหมด
ใช
เออจริงพี่บอย
คือพี่พี่ควรสอนวิชาผมนะเว้ยจริงๆ เฮ้ยเขาเขากำหมัดเขากำหมัดไปหาไปหาคนที่ซ่อมคนเดียวเขาไปหาพี่บอยพี่บอยสู้ได้ผมมั่นใจ
เขาอยู่กับพี่เขาอยู่กับพี่
เออชนะแล้วเจมส์เราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
สวยครับพี่บอยสวยครับ เอาเฮ้ยแอนอยู่นี่แล้วใครไปช่วยอ่ะ
อ้าว อ้าวแล้วเดินมาทำไมอ่ะ
เอาแทน
โอเคโอเคช่วยช่วยช่วย
เราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
เขาอยู่กับพี่เขาอยู่กับพี่
คือแบบไม่ต้องห่วงเลย
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยด้วยกูไม่ต้องแล้วกูเบื่อ
<laughs> เฮ้ยเจพูดอะไรแบบนั้นพี่บอยเขาจะจุกห้าเครื่อง
มันไม่ยอมมันไม่ยอมบิงแล้ว
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเออเออ
ครับพี่บอยสวยครับ
เราชนะแล้วเออ
เริ่มเปิดเวลา
อ้า
เปิด รุ่น เฮ้ยเดี๋ยวมี Borrowed Time ด้วยเพราะ
อ้าวเรียบร้อยหลอมหลอมพันห้า
โอ้ยไหนบอลโลตามวะ
กำหมัดมันกำหมัดมันกำหมัด
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพี่บอยเดี๋ยวช่วยพี่บอย
ไม่ได้กูกลัวกูกลัวกูกลัวกู panic กู panic
สวยครับพี่บอย
บอยครับผมมี Borrowed Time ครับผมอยากให้พี่เล่นต่อ
สวยครับ สวยครับ
สวยครับพี่บอยสวยพี่บอยเก่งมากครับเขากลับมาหาพี่บอยครับ พี่บอยพี่บอยเรามานี่กันก่อนครับ
สวยครับพี่บอยสวยครับพี่
โปเต้โปเต้ฮิวต้องฮิวล่อต้องฮิวล่อ
ฮิวล่อฮิวล่อฮิวล่อ
หิวล้อเดี๋ยวเจมส์จุบไม่ได้
จริง
สวยครับพี่บอย
เออ เดี๋ยวรีบรีบพี่พี่บอยพี่บอยจะได้ไปจุ๊กให้เด็กเขามันดู พี่บอยสู้ๆมากครับพี่บอยสู้ๆครับพี่บอยลุยเลยพี่
พี่บอยลุยต่อเลยครับพี่
ไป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 
พี่บอยไปต่อเลยครับ พี่บอยไปรับเจมส์หน่อยเจมส์จะล้มแล้วพี่บอยในสาม เจมส์จุกไม่ไหว
เจมส์ ไม
บอ่ ย
กูไม่ได้จะวางไม้คือกูจะกดฮิวยาแดงไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
บอยพี่บอยอย่าโดนตีฟรีมันไม่มันไม่สมควร
ไอ้เหี้ยเราก็เราก็มีแรงเราไม่ได้แรงหนึ่งหมดทำไมมันจะแรงแรงหนึ่ง
บอลทามบอลทามบอลทา
มันอยู่กับพี่
ม
สวยครับพี่บอย
สวยพี่บอย
สวย
อ้า
พี่บอยเอ้ย ทิ้งเลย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 สู้ไม่ได้ทิ้งเลย
มันมันช่วยไม่ได้จริงช่วยไม่ได้จริง
ออกออกออกเลยออกเลยเราต้องออกเราต้องออก
พี่บอยทำดีที่สุดแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่บอยขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่บอยขอบคุณมากนะที่ดูแลพวกหนูครับพี่บอย
เจมส์
ทำไมเจทำแบบนี้
พี่ผม กูจะตายแทนพี่บอย
ไม่ได้พี่บอยอุตส่าห์จุกให้เราออกเจม
<laughs>
โอ้จริง เฮ้ยมาช่วยเราขนาดนี้
พี่บอยอุตส่าห์จูงให้เราออก อย่าวางนะอย่าวาง อ้าทำไมเขาไม่ไหว
ทำไมกูไม่ดิ้นวะ
ใช่เจทำไมมึงไม่ดิ้น
ไอ้เหี้ยเกมนี้น่าเอาแทงหลังมาว่ะ
อุ้ยเดี๋ยวช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
แต่เอ้ยกูด้วยโอ้โหกูไม่เอาแทงหลังมา
พี่บอยหนีไป
ไม่อย่างเงี้ยเสียดายชิบหาย
ผมมีบอลรถไทม์
โอ๊ย
ไม่
แอ
พี่บอยยืดพี่บอยช่วยด้วย
น
พี่มา
บอยครับ
ผมคือความคาดหวังสุดท้ายของทีม
พี่บอยช่วยด้วย
ไป
เราจะรอดกันหมดทุกคน
พี่มีแทงหลัง
สวยครับพี่บอยครับ
สวยพี่จูอีกพี่จูอีกแทนมาเลยแทนแต่ช่วยหน่อย
แทนช่วยครับแทนช่วย
ขอบคุณมากแทนนี่
เดี๋ยวหาโทเทมไฟแป๊บเราเล่นกับน้องต่อ
โอ้ยพี่มีแทงหลังไม่ต้องห่วงพี่น้องๆ
พี่บอยพี่ต้องรอดหรือเปล่า
อ้า
ลุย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 นู่นประตูอยู่นู่นประตูล้อหมูพี่บอยประตูล้อหมูล้อหมูรถเคนล้อหมูรถเคนพี่บอยล้อหมู
สวยครับสวย
ล้อหมูรถเคน รถเคนรถเคน
ไอ้ หนีแล้ว
เฮ้ยไม่ประตูนี้อีกประตูหนึ่ง
เอ้า นะนี่นั้นได้คุณอาไส้ยังไม่เปิดเลยประตูนี้
ไปเจอโทเทมเจอโทเทม
โอเคเอาเลย
โอ้
ไม่ไฟเหรอรถไฟเห
เอาเลย
มันไม่ยอมบิงอ่ะมันเดิน
รอ ใจเย็นใจเย็น
เนื้อตัวนี้มันเดิน
แล้วมันไม่ยอมสู้พี่แล้วเหรอพี่ผมเปิดประตูพี่มาเลยบ้านใหญ่ประตูบ้านใหญ่
no
ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลย
บอย
ประตูไหน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ประตูนี้พี่ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้จะเสร็จประตูนี้จะเสร็จ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านได้ทุกประตูได้ทุกประตู
เข้ามาหาผมแล้ว
เฮ้ยเอาเฮ้ยเลยแอน
ออกเลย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 
ไม่ออก
ออกเลยออกเลย
เฮ้ยแต่แต่ประตูได้แต่ประตูเริ่มได้
ไม
ออ่กไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ผมจะคานออก
อ้า
ออก
ไม่พี่บอย
โอ้ my god
มีใครพี่บอยใครมาประตูใครมาประตูใครมาประตู
โหเก้าเก้า
ตายหมดเราตายกันหมด
เอาล่ะ
เปิดประตูเปิดประตู
เอาล่ะ
โอเค ผมไปก่อนแล้วกัน
กดใจฮักทำไมล่ะ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันทำอย่างนั้นไม่ได้อ่ะ
Oh my god เขาจะ
เขาจะอุ้มเหรอ
เขาจะเอาคนไกลสุดเขาจะเอาคนไกลสุดพี่บอยเรา
อะไรวะเนี่ย
เราจะต้องรอด พี่บอย เราต้องรอด
เขาหลังแข็งมากอ่ะ
พี่บอย
ผมต้องช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองออกมาเลย
ผมต้องช่วยตัวเองเพื่อทุกคน
ช่วยตัวเองออกมาเลย พื้นเพอ่ะเราเป็นคนดวงดีอยู่แล้วแทน
Oh my god
เราเจมอ่ะ
โบโลไทม์ทีหนึ่ง
เจมอ่ะ
น้องเขาเฝ้าจริงว่ะ
เจมอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วกูคานหนีแล้ว
พี่บอยเราจะไม่ออกพี่เราจะอยู่ร่วมร่วมรบกับเพื่อนเราโอเคไหม
พี่ว่าเต้ดิ้นหลุดว่ะ เอา
พี่บอย
เต้
พี่บอยพี่บอย ผมว่าพี่ทำได้ผมว่าพี่ทำได้มันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนิน
พี่ชัว แทน แทนพี่รอดแทนแทนพี่รอดอย่าเพิ่งกดสเปซอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยมือ
มันอยู่บนเนิน พี่ เออเออ
พี่รอดพี่รอด
เอ อ
เอาเรื่อง
แทนพี่รอด
ปล่อยโคตร
พี่ระวัง
แบก
ผมกำลังจะตายพี่บอย
พี่ระวั งเขามาแล้ว
เอา
พี่บอยโคตรเจ๋ง
พี่รอดแทน
สวยสวย
ขอบอล
สวย
สวยสวย
แทน
แทน
มากสวยมากสวยมาก
บอลแทน
แทนไป
โอ้ย
อุ้ยพี่บอยแม่งโคตรทำเพื่อน้องเลยพี่บอย
พี่บอยแล้วแทนผมไม่รอด
อ๋อ
แทน
มัน
เขาจะเลือกผมหรือเขาจะเลือกพี่บอย
มึงออกไปไว้กูจะลงท่อเร็วๆ
เราเลือก
เขาเลือกผมพี่บอย
เพราะเวลาหมดกูตายด้วยแน่ๆเลยที่
ไอเจมเจอท่อเหรอ
กูจะท่อกูคานมา ข้ามแมป
พี่เจอท่ออยู่บนเนิน
ไม
ใช่ท่อมันอ่ยู่นู่นเลยคานนู่น
ว้า
บอยออกที่พี่บอย
พี่ออกไม่ได้แล้ว
ไม่นะพี่บอย เราจะจดจำพี่เอาไว
เออ้แต่พี่บอยนี่ตำนานจริงนะเกมเกมเนี้ย
ตำนานตำนาน ไอเจมรอดเฉยเลยอ่ะ สุดยอด พี่บอยโคตรเท่ พี่บอยรู้ไหมทำไมแทนนี่ถึง เอ่อแรงไม่ค่อยขึ้น
พูดดี
อืม
<laughs> อุ้ยเรียวบอยซิกว่ะเย็ดแค่เย็ดแค่โอ้
เฮ้ยเอาว่ะ
my god โอ้ my god
กูต้องกูต้องตอบเขายังไงวะ
เย็ดแค่เรียวบอยซิก
<laughs>
easy จุ๊
กูออกดีกว่า พี่ตอนนี้พี่เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมทำไมเจมส์กับเต้ถึงแรงหนึ่ง
legend เย็ดเคเขาบอก
เย็ดแค่
เรียบอยซิกแล้ว legend โอ้โห
โอ้ my god เขาบอกว่าเรียวลีเขาบอกว่าเรียวลีว่ะพี่
เกือบจะเป็นตาแจ้งเกิดเฮ้ยพี่นี่สมัยก่อนนี่เขาเรียกพี่ว่าบอยเดอะ
นี่ โอ้ my god ทำไมเขาไม่เห็นทักผมเลยวะ
เดอะเนิร์สจูเกอร์ สมัยก่อน
พี่เขาบอกว่าเจ๋งด้วย
นี่
เดี๋ยวเขาคือใคร
ใครวะ
ไม่
นั่นน่ะดิมึงออกมากันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ผมยังไม่ดังเท่าแบบว่าเท่า legend อะพี่ว่าไหม
นั่นน่ะสิ
คือเขาทักพี่บอยอะ the legend จะจัด
ไม่พี่ตัวแข่งไงตัวแข่ง
จริงเหรอ
ตัวตัวแข่งทีมในตำนาน
ตอนนี้ทีมไปไหนแล้วอะ
ทิ้งกูไปหมดแล้ว